นี่คือ Mr. Messenger Talk Podcast บอกเล่าเทรนด์การลงทุนที่คุณต้องรู้ วันนี้ผมมีเรื่องที่น่าสนใจอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ เจเน็ต เยเลน อดีตผู้กำหนดนโยบายเศรษฐกิจระดับโลกนะที่คุมทั้งเฟด Treasury ออกมาเตือนแบบช็อกโลกว่าเธอกลัวว่าสหรัฐกำลังทำลายรากฐานความมั่งคั่งของตัวเองด้วยการโจมตีสถาบันสำคัญเราไปฟังพร้อมๆกันครับว่าเธอคิดว่าอะไรและพูดอะไรออกมานะครับ ผมเริ่มด้วยคำเตือนของเจเน็ต เยเลนก่อนนะครับเธอไม่ได้กังวลแค่ภาษีหรือดอกเบี้ยแต่เน้นไปที่ความมั่นคงของสถาบันการเมืองซึ่งเป็นรากฐานที่มองไม่เห็นของความมั่งคั่งนะ เธออ้างงานวิจัยรางวัลโนเบลของอาซิมกลูและโรบินสันที่บอกว่าประเทศที่มีประชาธิปไตยและหลักนิติธรรมนะเรียกว่า rule of law เนี่ย จะโต GDP ได้ดี แต่หากกฎหมายอ่อนแอเศรษฐกิจจะดิ้นรน rule of law คืออะไร อันนี้น่าสนใจนะครับ rule of law คือความมั่นใจว่าคุณจะถูกปฏิบัติอย่างยุติธรรม กฎเกณฑ์มีชัดเจนและไม่ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของใครคนใดคนหนึ่ง นั่นแปลว่าเจเน็ต เยเลนนะครับบอกว่าการตัดสินใจทางเศรษฐกิจนั้นตอนนี้มันมาจากความพอใจส่วนตัวของผู้นำซึ่งไม่ต้องบอกนะว่าเจเน็ต เยเลนเขาหมายถึงใคร เขาบอกว่าการตัดสินใจส่วนตัวนั้น ในเช่นการขัดขวางโครงการพลังงานลมเพราะไม่สวยการกลับไปสนับสนุนพลังงานสันดาป การขึ้นภาษีกับบางประเทศเพราะไม่พอใจอย่างเช่นการขึ้นภาษีกับบราซิลเพราะไม่พอใจอดีตประธานาธิบดี บอสโซนาโร นักธุรกิจที่ทั้งในและก็นอกสหรัฐเนี่ย เรื่องพวกนี้มันเริ่มทำให้การลงทุนนั้นหยุดชะงักเพราะว่าความไม่แน่นอนและความเอาแต่ใจนั้นเพิ่มมากขึ้น ผมไม่ได้พูดเองนะครับอันนี้เจเน็ต เยเลนเขียนไว้ อีกเรื่องนึงที่เจเน็ต เยเลนกลัวสุดๆก็คือเรื่องความเป็นอิสระจากของเฟด ในฐานะที่ตัวเธอเองเนี่ยเป็นอดีตประธานเฟดนะเธอบอกว่าผู้นำสหรัฐ ไม่ได้แค่เรียกร้องลดดอกเบี้ยแต่ยังอยากให้เฟดลดหนี้รัฐบาลและนี่มันเป็นการทำลายกฎ2ชั้นด้วยกัน1คือทำลายความน่าเชื่อถือ เพราะถ้าเฟดถูกแทรกแซงเพื่อหนี้รัฐเนี่ยความสามารถในการสู้เงินเฟ้อก็จะพังลงในระยะยาว คำเตือนเนี่ย เจเน็ต เยเลนเขาเปรียบว่าถ้าประเทศกำลังพัฒนาทำแบบนี้นะเงินจะไหลออกค่าเงินจะอ่อนดอกเบี้ยจะพุ่ง เธอบอกสหรัฐเนี่ยเสี่ยงจะกลายเป็นสาธารณรัฐกล้วยก็คือ Banana Republic ที่กฎหมายไม่น่าเชื่อถือถ้าผู้นำไล่คนที่ไม่ชอบออกจากเฟดความเป็นอิสระจะจบแน่ๆนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับจนถึงตรงนี้เนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐนะก็ยังวิ่งทำ all time high S&P 500 เนี่ย year to date ก็ขึ้นมาประมาณ 15% ถ้าขึ้นจากหลังจากผลการเลือกตั้งเนี่ยประมาณ 18% ถามว่านักลงทุนเกิดอะไรขึ้น คำตอบคือนักลงทุนเนี่ยตอนนี้พยายามมองข้ามเรื่องกฎระเบียบต่างๆที่ทรัมป์เกิดขึ้นมาแล้วก็ไปเทรดกันบน AI boom แต่เจเน็ต เยเลนบอกว่า AI เนี่ยกำลังปิดบังรอยร้าวที่ใหญ่กว่าในประเด็นที่เธอพูดถึงไป นั่นก็คืออย่างที่หนึ่งนะครับก็คือเหตุการณ์สมองไหลนะครับอย่างล่าสุดก็ White House นะทำเนียบขาวเนี่ยกดดันมหาลัยแล้วก็นักวิทยาศาสตร์เรื่องกฎของการตรวจคนเข้าเมืองแบบคุมเข้มทำให้สหรัฐเนี่ยมีโอกาสสูญเสียนักวิจัยแล้วก็นักพัฒนาพวก software developer ทั้งหลายที่เป็นหัวกะทิเนี่ยอาจจะไม่อยากเข้าอเมริกาในอนาคตซึ่งอเมริกาเนี่ยเป็นแหล่งสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับอย่างที่2ก็คือการที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนมานับตั้งแต่วันที่ทรัมป์ประกาศภาษีวันที่7เมษายนเนี่ยตอนนี้อ่อนมาแล้ว 4% มันเริ่มทำให้นักลงทุนรู้สึกว่าต้องกระจายความเสี่ยงการถือดอลลาร์นั้นทำให้เงินในกระเป๋าของเขาลดลงตรงนี้มันยิ่งเร่งการไหลออกของเงินในระยะยาวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เจเน็ต เยเลนยังบอกอีกนะครับว่าความเสียหายนี้เนี่ยไม่เห็นทันทีในพวกราคาสินค้าหรือในตัวเลขเศรษฐกิจหรือตลาดหุ้นหรอก แต่ผลกระทบระยะยาวแล้วก็บทเรียนจากเงินเฟ้อก่อนหน้านี้ที่ทำให้คนเนี่ยเปลี่ยนใจนะหรือว่าเปลี่ยนขั้วในการเลือกรัฐบาลเนี่ย เธอหวังว่าชาวอเมริกันจะตื่นผ่านการเลือกตั้งตั้งแต่กลางเทอมก็คือปีหน้า สำหรับผมเจเน็ต เยเลนเตือนครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าก็มีมูลนะแล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของชาวเดโมแครตที่อยู่ในอเมริกาส่วนหนึ่งและผมคิดว่าอาจจะอยู่ในใจนักลงทุนไทยหลายๆคนด้วย ถ้าคุณลงทุนในหุ้นสหรัฐนะตอนนี้มันไม่ใช่แค่การลงทุนในบริษัทแต่มันคือการลงทุนในความเชื่อมั่นของกฎหมาย และถ้าความเชื่อมั่นนั้นมันพังมูลค่าความมั่งคั่งหรือตลาดหุ้นก็อาจจะสั่นคลอนตามไปด้วยนะครับ ถามว่าแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ผมคิดว่าเราในฐานะนักลงทุนนะจำเป็นต้องติดตามนโยบายของผู้นำที่ชื่อว่าทรัมป์นี่แหละแล้วก็การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปลายปีหน้าซึ่งเรียกว่า midterm election นะว่า นักลงทุนแล้วก็คนอเมริกันนะคิดเห็นอย่างไรกับนโยบายของทรัมป์ในช่วง1ปีที่ผ่านมา ถ้ากฎระเบียบมันพังตลาดอาจจะสั่นสะเทือน คิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับว่าคุณว่าเจเน็ต เยเลนกลัวเกินไปหรือคำพูดของเขามีมูล สวัสดีครับ